เทศบาลตำบลป่าไผ่ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบเทศบาลตำบลขนาดกลาง มีพื้นที่รับผิดชอบ 49.55 ตารางกิโลเมตร รวม 17 หมู่บ้าน ประชากรตามทะเบียนราษฎร์ 6,302 ครัวเรือน แยกเป็นชาย 6,686 คน หญิง 7,415 คน รวมทั้งหมดเป็น 14,101 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ในส่วนของประวัติความเป็นมาของเทศบาลตำบลป่าไผ่ เมื่อประมาณ 250 ปีที่แล้ว ได้มีราษฎรจำนวนหนึ่ง อพยพมาพบที่แห่งนี้ ซึ่งมีทำเลเหมาะสมแก่การอยู่อาศัย เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา และมีต้นไผ่ขึ้นอยู่มากมาย จึงได้ตั้งชื่อว่า บ้านป่าไผ่ และได้นำรูปของต้นไผ่มาเป็นตราประจำของเทศบาลตำบลป่าไผ่ เดิมทีตำบลป่าไผ่เป็นองค์กรปกครองในรูปแบบสภาตำบล เมื่อปีพุทธศักราช 2538 และในปีพุทธศักราช 2539 ได้รับการยกฐานะให้เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไผ่ ปัจจุบันได้รับการยกฐานะให้เป็นเทศบาลตำบลป่าไผ่ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเทศบาลตำบลป่าไผ่ ณ วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 โดยมีดร.ชัยยันต์ วิริยา ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าไผ่ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เทศบาลตำบลป่าไผ่ แบ่งโครงสร้างหน่วยงานภายในออกเป็น 4 กอง ได้แก่ 1. สำนักปลัดเทศบาล มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับราชการทั่วไปของเทศบาลที่ไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกองหรือส่วนราชการใดในเทศบาล 2. กองคลัง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานการเงินและการบัญชี งานพัสดุและทรัพย์สิน งานผลประโยชน์ งานแผนที่ภาษี และงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือตามที่ได้รับมอบหมาย 3. กองช่าง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการโยธา งานไฟฟ้า การสาธารณูปโภค และงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือตามที่ได้รับมอบหมาย 4. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานสาธารณสุข การดูแลสิ่งแวดล้อมและสิ่งที่เกี่ยวข้องหรือตามที่ได้รับมอบหมาย มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน2ศูนย์ ด้วยวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาทุนชุมชนให้มั่นคง สู่การเป็นท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการบริหารงาน ได้แก่ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสาธารณูปโภค 2. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. ยุทธศาสตร์การอนุรักษ์ฟื้นฟูและสร้างความมั่นคงของฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4. ยุทธศาสตร์การอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. ยุทธศาสตร์การพัฒนาทุนชุมชนและการจัดสวัสดิการโดยชุมชน 6. ยุทธศาสตร์การจัดระเบียบชุมชนเพื่อสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 7. ยุทธศาสตร์การเสริมสร้างธรรมาภิบาล การบริหารงานของเทศบาลตำบลป่าไผ่ มีความชัดเจน สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับบทบัญญัติกฎหมาย ที่กำหนดเป็นอำนาจหน้าที่ของเทศบาล โดยยึดนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ ดังนี้ นโยบายที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน การก่อสร้างและปรับปรุงถนนภายในเขตเทศบาลทั้งระบบให้ได้มาตรฐาน ขยายเขตปรับปรุง บำรุงรักษา นโยบายที่ 2 ด้านสวัสดิการ ส่งเสริมสนับสนุนกองทุนสวัสดิการชุมชน ให้มีความยั่งยืน มั่นคง การสนับสนุนการดำเนินการจ่ายสวัสดิการเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสเบื้องต้น ให้เป็นไปตามระบบที่เกี่ยวข้อง นโยบายที่ 3 ด้านสุขภาพอนามัย ส่งเสริมสนับสนุนศูนย์กีฬาประจำตำบล ให้เป็นที่ออกกำลังกาย และเป็นสถานที่พักผ่อนประจำหมู่บ้าน นโยบายที่ 4 ด้านอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนอาชีพเสริม เช่นการเปิดตลาดออนไลน์ และจัดหาตลาดให้ประชาชนได้ค้าขาย และจับจ่ายซื้อขายอย่างสะอาด สะดวก นโยบายที่ 5 ด้านการศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณีวิถีชุมชน ส่งเสริมการสนับสนุนศูนย์การเรียนรู้ด้านไอทีหรือ Smart IT เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม อบรมให้ความรู้ที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ตลอดไป นโยบายที่ 6 ด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุน ด้านการเกษตร และเศรษฐกิจพอเพียง จัดหาแหล่งน้ำให้เป็นระบบ ใช้ได้อย่างทั่วถึง นโยบายที่ 7 ด้านการเมืองการบริหาร เด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้รับการพัฒนาทางร่างกายและจิตใจ และสติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ การขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมภายใต้ยุทธศาสตร์ การพัฒนาของเทศบาลตำบลป่าไผ่ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เทศบาลตำบลป่าไผ่วันนี้ กลายเป็นเมืองน่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมก้าวสู่การเติบโตเป็นเมืองใหญ่ต่อไปในอนาคต และให้ป่าไผ่เป็นเมืองน่าอยู่